ฟึบอ่ะพอเราขุด lucky ใช่ปะเราก็จะได้ haste 4ไงทีนี้เราก็ขุดแบบนี้ได้ครับรัวๆครับผมจังหวะนี้ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมเราเนี่ยสามารถ craft pickaxe ใหม่ได้นะครับซึ่งมันจะมี pickaxe อะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับมาอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบเล่นเป็นหาของไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจะได้แบบไม่จบเร็วเกินไปนะครับผมมาเริ่มแรกก็ ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ดิอย่างแรกผมจะขุดทรายนะครับผมขุดทรายไป5บล็อกนะครับเอ้ยไม่ใช่5บล็อก3บล็อกนะครับผมเราเนี่ยจะเอาทรายนี้ไปเผาเป็นกระจกนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องมีแบบที่ขุดก่อนแหละเนาะเอาล่ะมาผมโต๊ะครับนะฮะโอเคทีนี้เราก็จะขุดหินตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมง่ายดีฮะแบบใกล้ๆเลยนะครับผมเราจะไปหาขุดตรงอื่นให้มันยุ่งยากกันทำไมนะฮะทำเป็นเตาเผานะฮะโอเคเดี๋ยวเผาทรายก่อนเลยนะครับใช้ไม้ตรงนี้ก็ได้เนาะทีนี้ก็เดี๋ยวทำที่ขุดหินไว้แล้วกันนะฮะผมว่าเดี๋ยวผมต้องเอาเหล็กฟรีซะหน่อยว่ะคุณผู้ชมคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม iron golem <laughs> ขอเหล็กฟรีซะหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะทำการต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับฟืบเอาละแล้วก็ตบมันนะผมจังหวะนี้ ขอเหล็กฟรีหน่อยนะจ๊ะเราครับผมได้แล้วนะครับเหล็กฟรีของเราได้มา4เลยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยครับผมเอาล่ะตอนนี้น่าจะเผาเสร็จแล้วนะครับมาทีนี้เดี๋ยวเราจะทำ pickaxe อันแรกเลยนะครับก็ใช้ stick นะครับวางแบบนี้ผมแล้วก็กระจกวางแบบนี้นะครับหยิบมาผมและนี่คือ X-ray pickaxe นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองใช้ดีกว่านะครับขุดตรงนี้ได้เลยป่าวะขุดไปครับฟึบเอ้ยยังไม่ได้วะตรงนี้ได้ปะชึบขุดไปเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้ผลเหรอหรือยังไงวะเออว่ะทำไมมันดูปกติเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเออว่ะมันไม่ได้ผลเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมโอเคครับผมมาตอนนี้ผมเปลี่ยนเวอร์ชันเป็น 1.16.5 นะครับไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองก่อนเมื่อกี้เรา craft pickaxe อันนี้ใช่ไหมเป็นกระจกนะครับฟึบเป็น X-ray pickaxe ครับผม <laughs> เดี๋ยวขอลองใหม่นะมันได้ผลหรือเปล่าขุดไปครับฟึบเอ้ยเนี่ยได้แล้วนะครับสงสัยเวอร์ชันเมื่อกี้มันไม่ได้ฮะก็เวลาขุดไปนะครับแบบมันก็จะเอ็กซเรย์เนี่ยเห็นป่ะเราจะมองลงไปถึงข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกนะครับไหนขุดเพิ่มดิฟึบนี่มันก็ขยายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งที่ผมเลือกใช้ pickaxe อันนี้อันแรกเนี่ยก็คือเราจะได้หาแร่ง่ายๆนะครับผมก็อย่างแรกผมขุดแร่เหล็กก่อนละกันเอาละฮะขุดไปครับจังหวะนี้เอาล่ะตรงนี้ก็ขุดถ่านซะหน่อยนะครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ทันใจว่ะเดี๋ยวผม give effect ให้ตัวเองแล้วกันนะฮะขอ haste สักแบบ50แล้วกันไหนลองดิฟืบเอาล่ะมาเร็วขึ้นหน่อยนะครับขุดไปขุดไปนะครับผมเดี๋ยวมันไม่เพลินไงนะฮะก็ลงมาครับผมตรงนี้ก็ขุดเหล็กหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวแนวนี้นี่คือแบบขุดโคตรเร็วเลยนะเฮ้ยผมขอลองหน่อยนะถ้าผมขุดไปแบบนี้จะเป็นยังไงฮะเฮ้ยเดี๋ยวยังเร็วไม่พออ่ะขอสัก100ได้ไหมจังหวะนี้ขุดไปครับฟืบเอ้ยมันไม่เปลี่ยนเหรอตรงนี้มันไม่เปลี่ยนให้เหรอเออว่ะคุณผู้ชมมันไม่เปลี่ยนแล้วอะเออช่างมันเอาล่ะด้านล่างนะครับผมเห็น redstone แล้วขอขุดหน่อยละกันนะครับผมขุดไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้นี่หว่าเป็นที่ขุดหินนะครับงั้นตอนนี้ขุด ถ่านกับเหล็กก่อนละกันเอ้ยแต่ pickaxe นี่มันก็โกงนะคุณผู้ชมก็คือมันไม่มีวันพังนะครับเห็นปะ <laughs> ไม่มีหลอดการใช้งานเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วครับขึ้นไปขึ้นไปแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันไม่ได้ผลแล้ววะแป๊บนึงผมขอลองขุดใหม่ดิขุดตรงนี้เอ้ยไม่ดิขุดตรงนี้ละกันนะครับผมไหนลองดูดิได้ผลอยู่เปล่าขุดไปก็ได้ผลอยู่นะหรือเพราะเมื่อกี้ผมขุดไปแล้ววะอาจจะใช่ไหนขุดเพิ่มดิฟึบเนี่ยมันก็กลายเป็นกระจกนะครับผมตรงนี้ไม่มีเพชรแฮะว่าจะหาเพชรด้วยนะครับงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวทำการเผาก่อนละกันนะครับเตาเผาหู เยอะจัดเลยนะครับอ่ะวางไปปึ๊บ7เตาอ่ะคุณผู้ชมวางไปเลยเสร็จแล้วก็แบ่งเผาประมาณไหนดีวะประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาล่ะทีนี้ผมอยากหาเพชรอ่ะคุณผู้ชมมันจะเจอปะวะขอประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผมว่ามีแน่เลยผมคิดว่านะผมคิดว่าขุดไปครับปึ๊บมีเพชรหรือเปล่าไม่เห็นว่ะขอ speed นะฮะลงไปฟืบคุณผู้ชมว่าจะเจอไหมคือตอนนี้มันมืดคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้มันมืดแบบมองไม่เห็นเลยฮะมีป่ะวะเนี่ยลงไปดิลงไปดิเฮ้ยไม่มีเลยอ่ะโอ้โหแย่ว่ะไม่เป็นไรผมจะหาจุดอื่นครับเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าเก็งจุดนะครับผมว่าตรงไหนน่าจะมีเฮ้ยตรงนี้ผมว่ามีชัวร์ว่ะจังหวะนี้ขุดไปครับเฮ้ยมีไอ้เขียวด้วยเหรอ <laughs> มีไอ้เขียวด้วยนะครับผมเฮ้ยมันเป็นเหมืองหรืออะไรวะอันนึงขุดมาทางนี้หน่อยนะฮะเอ้ยน่ากลัวอ่ะลงมาดิปึ๊บหวัดดีจ้าเฮ้ยไม่เอาระเบิดตุ้มนะฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอเป็นเพชร full ก่อนละกันนะครับเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีเพชรว่ะ <laughs> ทำไมผมไม่เจอเพชรเลยวะนี่โชคร้ายหรือเปล่าอ่ะจุดตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยต้องมีแล้วไหมอ่ะมีหรือเปล่าครับปึ๊บอุ้ยมีลาวาฮะไม่มีจริงเหรอหรือว่า pickaxe นี้มันจะไม่เจอเพชรวะเนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วลองตรงนี้แล้วกันนะครับอาจจะเจอก็ได้นะครับผมขุดไปดิปึ๊บมีหรือเปล่าลงมาฮะฟืบเฮ้ยไม่มี <laughs> ไม่เจอเลยฮะโอ้โหอย่างเซ็งไม่เป็นไรตอนนี้ผมไปเอาเหล็กก่อนแล้วกันนะครับได้เหล็กมาแล้วนะครับผมโอเคผมสำหรับอันนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องทำดาบเหล็กก่อนนะครับผมพอได้ดาบเหล็กแล้วเนี่ยก็มาวางตรงนี้นะครับเหล็ก2อันครับผมแล้วก็ stick ครับฟืบหยิบมาผมจังหวะนี้ looting pickaxe ครับคนสร้างเนี่ยเขาบอกว่าแบบมันไม่มีผลกับบล็อกนะก็คือแบบสมมติเป็นฐานแล้วกันฐาน4อันแบบนี้นะครับคือขุดไปเนี่ยมันจะไม่มีผลนะครับแต่มันมีผลกับม็อบอะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาทำไมนะแต่เดี๋ยวผมลองฆ่าหมูดูแล้วกันนะครับจะได้รู้แบบมันได้ผลจริงๆนะอะไรเงี้ยฆ่ามันครับเจ้าหมูตายซะนี่โอ้ได้มา4เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบเขาทำเป็นใส่ที่ขุดทำไมนะเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมหาเพชรไม่เจอเลยคุณผู้ชมแย่มากอะคือแบบไม่เจอเลยจริงๆฮะเนี่ยดูดิไม่มีเลยครับเอ้ยแต่เจอเหมืองร้างด้วยแฮะอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้ไม่เป็นไรผมเสกให้ตัวเองเลยก็ได้นะครับเพชรอย่างนั้นเหรอโยนไปครับจังหวะนี้ขอขุดหน่อยนะขอขุดหน่อยนะได้มาเท่าไหร่ครับว่ะมันก็เท่าเดิมนี่ว่ะเอ้ยแต่ผมลืมขุด redstone นี่ว่ะช่างมันเดี๋ยวเสกเลยก็ได้นะครับผม redstone นะฮะโอเคมาผมอย่างแรกนะครับวาง stick แบบนี้ครับผมcobblestone 2อันนะครับแล้วก็ redstone ตรงกลางผมหยิบมาฮะและนี่คือ lucky pickaxe นะครับเป็น pickaxe โชคดีอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบมันมีผลอะไรนะเดี๋ยวลองขุดก่อนปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวขุดไปนะผมได้ jump boost 4เลยเหรอ speed 4แล้วก็ haste 4เลยนะครับเฮ้ยมันจะโกงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคครับผมอย่างต่อไปนะครับก็วาง stick แบบนี้ครับผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิทำที่ขุดก่อนนะครับที่ขุดเพชร1อันนะครับผมแล้วก็ขอไม้เพิ่มหน่อยนะขุดไปครับฟื้บหูขุดอย่างเร็วนะฮะโอเคมาวางแบบนี้นะครับผมเพชรข้างๆแล้วก็ pickaxe เพชรนะครับตรงนี้หยิบมาครับผมและนี่คือ 3x3 pickaxe นะครับผมว่าอันนี้เนี่ยใช้คู่กับไอ้ lucky นี้ได้นะเดี๋ยวเราลงเหมืองด้วยผมว่าเราต้องปิดนี่แหละปิด shader ครับผมคือมันมืดไงทีนี้เราก็จะ warp ลงมาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองขุดดูนะครับผมอันนี้คือ 3x3 pickaxe ใช่ไหมขุดไปครับเฮ้ยได้ผลป่าวะเนี่ยอ๋อนี่ไงได้แล้วนะครับขุดไปก็จะแบบพังเป็น3บล็อกแบบนี้นะครับผมแล้วถ้าเราใช้ lucky ขุดไปอ่ะปึ๊บพอเราขุด lucky ใช่ป่ะเราก็จะได้ haste 4ไงทีนี้เราก็ขุดแบบนี้ได้ครับ <laughs> รัวๆครับผมจังหวะนี้โอ้โหอย่างโกงนะครับขุดไปดีขุดไปดี โหเป็นการขุดที่แบบโกงจัดนะครับอะไรมันจะโกงขนาดนี้เนี่ยแต่มันมีอันนึงที่ผม craft ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมซึ่งมันจะ craft โดยการเอาเพชรเนี่ย2อันแบบนี้นะครับ redstone 1อันแล้วก็แบบเนี้ยในสูตร craft อะมันมีนะครับแต่ทำไมมัน craft ไม่ได้วะหรือแบบนี้วะแบบนี้นี่หว่ามันสลับกัน <laughs> โอเคครับผมหยิบมาฮะก็อันนี้คือ diamond pickaxe นะครับถามว่ามันพิเศษยังไงน่ะเหรอครับผมเดี๋ยวผมลองขุดตรงนี้ให้ดูนะครับขุดไปครับนี่ขุดไปนะครับแล้วมันจะกลายเป็นบล็อกเพชรครับผมนี่โคตรโกงนะครับขุดไปแบบแล้วรวยอ่ะยิ่งขุดยิ่งรวยเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมขุดอันนี้ก่อนฟืบเอาล่ะมี haste แล้วใช่ไหมแต่วันนี้ก็ขุดไปดีครับฟืบเฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปขุดหินดีกว่านี่ลงไปแบบนี้ครับขุดไปเรื่อยฟืบฟืบเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ละตรงนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวขุดแบบนี้ก่อนขุดลงไปก่อนครับเฮ้ยน้ำมันไหล <laughs> น้ำมันไหลไม่เอาเอามาตรงนี้แล้วกันโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวขุดแบบนี้ไปครับฟืบเอาล่ะนี่ครับผมก็เส้นทางในการรวยนะครับก็คือการขุดนั่นเองครับผมขุดไปนะครับเปลี่ยนแบบว่าจากหินกลายเป็นเพชรเนี่ยครับผมก็คือถ้าผมเล่น Minecraft Challenge นี่คือผมรวยไปแล้วเนี่ยมี pickaxe นี้เนี่ยไหนลองขุดดูดิก็รู้สึกแบบมันจะเป็นในระยะ2บล็อกนะครับนี่ก็เปลี่ยนแบบทีละ2บล็อกแบบนี้นะโอเคผมสำหรับส่วนแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อส่วนที่2เลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับส่วนที่2แล้วนะครับถามว่าทำไมถึงต้องเป็นส่วนที่2นะเพราะแบบ Data Pack เมื่อกี้เนี่ยมันใส่เล่นด้วยกันไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมน่าจะเป็นเพราะเวอร์ชันมั้งนะครับผมมาอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาTNT มานะครับผม3อันนะครับแล้วก็ stick ครับผมวางไปแบบนี้เลยครับหยิบมาครับผมเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมใส่ resource pack โอเคครับผมและนี่คือTNT pickaxe นะครับผมอย่างต่อไปนะผมเอาเป็นที่ขุดดินมาแบบนี้นะครับแล้วก็ stick ครับผมวางไปแบบนี้นะครับฟืบ3อันแบบนี้นะครับหยิบมาครับผมและนี่คือ3x3 digger นะครับผมก็จะเป็นไอเทมพิเศษนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากผู้สร้างคนเดิมเลยนะครับผมแต่แบบน่าจะคนละเวอร์ชันกันเฉยๆมั้งนะครับมาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานดูครับผมขุดไปเลยนะครับตุ้ม <laughs> ขุดไปนะครับก็จะระเบิดแบบนี้เลยนะครับซึ่งตอนโดนระเบิดเนี่ยเราไม่เจ็บนะแต่เจ็บตอนตกมาเดี๋ยวดูนะตุ๊บระเบิดไปนะครับไม่เจ็บครับผมมันเหมือนเราได้ resistance มานะครับแต่แบบ <laughs> มันเจ็บตรงเนี้ยแหละนะครับผมมันกระเด็นอ่ะเดี๋ยวเราขุดใหม่นะฟืบขุดไปนะครับเนี่ยเราได้resistance น่าจะ VI นี่มันเท่าไหร่วะ6ป่ะน่าจะ6นะครับผมเฮ้ยแต่แบบจะตายแล้วอ่ะใจเย็นนะผมขอแอปเปิลทองหน่อยแล้วกันนะฮะเฮ้ยจังหวะนี้ผมอยากลองว่ะถ้าเราได้แบบ haste เยอะๆมันจะเป็นยังไงนะครับสัก50แล้วกันจังหวะนี้ขุดไปครับโอ้มันก็จะแบบตุ้มๆเลยนะผมก็ขุดไปดีครับก็ขุดไปดีครับอุ้ยกระเด็นฮะกระเด็น ก็มาดิเราจะขุดลงไปให้ถึงชั้นล่างเลยครับ ระเบิดระเบิด อุ้ยถึง bedrock แล้วครับผมขุดไม่ได้นะครับแล้วถ้าขุดตรงเนี้ย ก็ได้ถึงประมาณนี้นะครับผมก็แบบถึงล่างสุดได้แค่เนี้ยนะฮะมันระเบิด bedrock ไม่ได้หรือว่าได้วะ <laughs> โอเคไม่ได้นะครับผมระเบิดเป็นหลุมเละเลยนะฮะเนี่ยแล้วแบบมันสามารถทำ damage ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขอลองก่อนสมมติเป็น iron golem นี่ละกันนะฮะไหนลองโดนขุดดิจังหวะนี้ขุดไปครับตุ้มหุยโอ้โหบินไปเลยคุณผู้ชมค่อนข้างแรงนะเนี่ยตกมาครับตุบอุ้ยแรงจริงไหนลองลุงดิลุงโดนระเบิดหน่อยตุ้มโอ้โหลุงตายเลยครับอีกรอบดิอีกรอบดิลุงขอ test หน่อยตุ้ม โอ้โหดจัดเนี่ยครับผมอะไรมันจะโหดขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย iron golem สนใจ test อีกสักทีไหมวางไปครับจังหวะนี้ระเบิดตุ้ม <laughs> มินเลยนะฮะเมื่อกี้2ทีแล้วใช่ปะ3ทีจะตายหรือเปล่านะครับอุ้ย3ที iron golem ก็ตายเลยนะครับสุดยอดนะครับผมจริงๆผมชอบนะแล้วแบบสีแดงเงี้ยมันเท่ด้วยนะครับผมมาอย่างต่อไปนะครับ3x3 digger งั้นเหรออันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะเดี๋ยวลองขุดเลยแล้วกันปึ๊บอ๋อก็ขุดแล้วแบบได้แบบนี้เลยนะครับก็คือแบบเป็น3x3นะครับผมมันเป็นรูปร่าง pickaxe นะแต่แบบ <laughs> มันขุดได้เฉพาะดินนะครับผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันขุดหินได้ด้วยนี่หว่าดูนะฮะ ขุดได้ทั้งดินทั้งหินเลยนะครับแต่แบบถ้าขุดแบบนี้มันไม่ได้อะต้องแบบเป็นแบบนี้นะครับผมคือแบบชั้นเนี้ยเป็นดินชั้นนี้เป็นหินเนี่ยอันนี้จะขุดได้นะครับ <laughs> ไม่รู้มัน bug หรือเปล่านะครับผมแต่ก็ใช้ได้อยู่นะก็คือแบบอ๋อขอแค่มีดินนะครับผมเราสามารถขุดหินได้แบบนี้อ่ะวางก่อนปึ๊บขุดไปครับชืบเอาล่ะก็ผมว่าน่าจะเป็น bug มากกว่านะครับเพราะแบบตอน craft เนี่ยมันก็จะเป็นที่ขุดดินใช่ไหมล่ะมารวมกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองhaste ตัวเองซะหน่อยนะครับจังหวะนี้ขุดไปครับฟืบสามารถใช้ปั๊มหินได้เหมือนกันนะครับนี่ขุดแบบนี้ครับผมเอาไว้ถางดินก็ได้นะเนี่ยโอ้โหถางดินเรียบนะครับถางไปจังหวะนี้ถางไปบ้านเป็นบ้านที่แบบว่าลอยได้นะครับผมไหนขอเพิ่มอีกนิดตรงนี้ขุดไปครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีบ้านนะครับไม่ใช่ดิหมู่บ้านนี้ไม่มีพื้นนะครับผมลุงนี่แบบ what the fuck ตกมาจากไหนนะฮะขุดไปครับผมขุดไปครับเหมือนถางหมู่บ้านเลยนะครับผมอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยฟืบโอเคผมเดี๋ยวนะผมขอเคลียร์ของในตัวก่อนนะครับก็อันนี้อย่างสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่มันเป็นคนละคนสร้างนะครับเดี๋ยวลองก่อนโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็น pickaxe ของคนละคนสร้างกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่มันมี3อันที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็คือ3อันนี้ครับผมก็จะเป็นmagnetic pickaxe นะครับ control pickaxe แล้วก็ giant pickaxe นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยอันนี้ก็จะสังเกตว่ามันเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับก็คือแบบมันเป็นแม่เหล็กอะนะครับเวลาขุดปุ๊บ item มันก็จะแบบพุ่งเข้าตัวเรานะครับผมเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์เวลาขุดด้วยนะครับปึ๊บนี่เอฟเฟกต์แดงน้ำเงินนะครับแล้วก็ของมันก็จะเด้งเข้าตัวนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเผื่อแบบเวลาเราขุดแบบสมมติเป็นของตรงลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราขุดแล้วแบบเราไม่อยากให้มันตกลาวาเงี้ยให้มันพุ่งเข้าตัวก็ใช้นี่ขุดได้นะครับผมลองขุดไม้ดูนะปึ๊บแบบนี้ผมจากวันนี้เห็นป่ะมันก็จะเด้งเข้าตัวแบบนี้เลยนะฮะก็ถือว่าสะดวกดีนะครับและอย่างต่อไปนะครับอันนี้เนี่ย control pickaxe นะครับผมถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะฮะเวลาเปิดใช้งานเนี่ยมันจะมีสีแดงแบบเป็นไฟ redstone แบบนี้นะครับกด shift ครับผมก็จะเป็นการปิดมันนะครับซึ่งความสามารถมันคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมลอง give haste ด้วยเอาสัก50แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะแบบเอาให้มันขุดเร็วๆเลยแล้วกันนะครับโอเคนี่ pickaxe นี้ก็จะขุดเร็วประมาณนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าฮะเวลาบางทีเนี่ยถ้าเราขุดเร็วๆแล้วแบบเราต้องการให้มันขุดช้าเนี่ยเราสามารถกด shift นะครับแล้วก็ขุดแบบนี้ได้ผมมันก็จะเป็นแบบว่าการขุดทีละบล็อกนะครับเผื่อแบบบางทีเราอยากขุดแบบนี้ไงแต่แบบมันเร็วเกินอะไรเงี้ยนะฮะก็แบบสามารถปรับแบบนี้ครับผมสามารถช่วยให้เราขุดทีละบล็อกแบบนี้ได้นะครับโอเคครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็น pickaxe เพชรยักษ์ครับผมโอ้โหอย่างใหญ่เลยนะฮะโดนตีนี่แบบตายเลยวะเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราขุดดูผมจังหวะนี้มันก็จะขุดเป็นแบบว่าพื้นที่3x3นะครับผมคล้ายๆอันที่แล้วนะแต่แบบอันนี้เราสามารถตีบวก silk touch ได้ด้วยนะครับปึ๊บเอาล่ะมาเดี๋ยวลองตีครับผมนี่ก็จะเป็น silk touch นะครับซึ่งนี่เราสามารถขุดแบบนี้ได้นะครับเราก็จะได้เป็น stone นั่นเองครับผมใส่ haste ด้วยแล้วกันจังหวะนี้ขุดไปครับฟืบเอาล่ะสำหรับใครอยากปั๊ม stone อะไรเงี้ยก็ใช้แบบนี้ปั๊มได้เลยนะครับโอ้โหชิลเหมือนกันนะครับเนี่ยขุดไป Pickaxe ทำลายล้างโลกครับผมสุดยอดเลยนะฮะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ Data Pack ที่ผมใช้ในคลิปนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้หมดเลยนะครับผมเผื่อแบบใครอยากเล่นนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ